สวัสดีครับทุกคน intro ที่คุณเพิ่งเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เป็น intro ใหม่ของช่อง KJ WINGMAN Channel นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็คงจะต้องขอมาขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนช่วยทำ LOGO แล้วก็ intro ชิ้นนี้นะครับ คนแรกนะครับขอขอบคุณน้องบอมนะครับ น้องบอมนี่จะมีส่วนช่วยทำในส่วนของอาปั้นโมเดลตัวอักษร KJ WINGMAN นะฮะให้มันดูเป็น ทรี ดี สามมิตินะครับ ช่องทางการติดต่อนี่เลย แปะไว้ให้แล้วนี่เลยครับ ก็ติดต่อน้องเข้าไปนะครับทำในส่วนของปั้นโมเดล ทรี ดี Animation ทั้งหลายนะครับ น้องบอมนะฮะคนนี้ คนต่อมานะครับในส่วนของ Animator นะครับนี่คนนี้เลยครับ ทรี ดี Animator Flique นะครับคนนี้ก็มีส่วนช่วยทำให้ตัวอักษรนะครับมัน Movement แล้วก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ นี่เลยช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ ทรี ดี Animator Flique นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยคนนี้ คนนี้นะครับเป็นคนที่ช่วยออกแบบสัญลักษณ์ แล้วก็ LOGO KJ WINGMAN ที่คุณเห็นอยู่ตลอดเวลาที่ผมลงคลิปมานี้นะครับ นั่นก็คือคนนี้เลยนี่เพจหัวฟูแว่นดำนะครับ คนนี้เลยครับสามารถเข้าไปติดตามเพจเขาได้นะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของเขาก็อยู่ในเพจนี้เลยนะครับ เพจหัวฟูแว่นดำเนี่ยผมเคยร่วมทำคลิปกับเขามาแล้วนะคลิปหนึ่งเจ้าของเพจเลยนะครับ สามารถดูได้ที่นี่ผมแปะไว้ให้เลยนี่ครับ เคยทำคลิปร่วมกันมาแล้ว เอาละครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ถือว่ามาแสดงผลงานใหม่นะครับ intro ใหม่ของช่อง KJ WINGMAN Channel นะครับ ใครที่ชอบ intro ชิ้นนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการแทนคำขอบคุณนะครับ ทีมงานของผมทุกคนเลยที่ช่วยทำ intro ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับผม โอเค ในส่วนของคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย